สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับอาจารย์คิโหรธรรมหรือที่ใครๆชอบเรียกกันว่าหมอคิปังปังนะ และเราก็ก้าวเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ 2566 กันแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่คอยเป็นกำลังใจกดถูกใจกดติดตามสนับสนุนซึ่งกันและกันมาเรื่อยๆนะครับผมและในคลิปนี้ครับก็จะเป็นคลิปเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับเรามาดูกันว่าเราจะวางแผนชีวิตกันอย่างไรให้พบเจอแต่เรื่องเฮงๆปังๆนะครับผม และคลิปนี้นะครับเราจะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไรก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างมากครับท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับทางอาจารย์คิโหรธรรมก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับผ่านทางเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับแล้วค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่านเพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม มาเริ่มกันที่เรื่องทั่วไปนะครับผมสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ครับในเรื่องทั่วไปนั้นก็ถือว่ามีความสุขดีนะเป็นช่วงเวลาที่ท่านครับจะได้มีโอกาสไปพบปะไปพูดคุยไปติดต่อประสานงานไปเจรจาร่วมกับคนรักร่วมกับผู้ที่ท่านทำการติดต่อประสานงานณช่วงเวลาดังกล่าวอย่างมากมายเป็นพิเศษเลยนะครับถึงแม้ว่าบางเรื่องครับการพูดคุยการแสดงทัศนคติและความคิดเห็นต่างๆเนี่ยอาจจะมีบางมุมบางจุดนะที่เป็นเรื่องเข้าใจยากๆอยู่บ้างแต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะลงตัวไปในทิศทางที่ดีเป็นอย่างมากนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันครับตัวท่านก็จะได้รับความสนใจจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านเป็นอย่างมากนะไม่ว่าจะเป็นสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิทสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวของคู่รักคู่ครองของท่านและสังคมที่อยู่บนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างก็ให้ความสนใจนะและก็พยายามแนะนำสิ่งดีๆโอกาสดีๆให้กับตัวท่านได้อย่างมากมายมหาศาลทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวท่านจะมีเรี่ยวแรงและมีเวลาพอที่จะสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เหล่านั้นได้ด้วยตัวเองหรือเปล่านะครับ ในส่วนนี้ครับมันเป็นผลมาจากดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนปัตตนิครับที่หมายถึงเรื่องของคู่รักคู่ครองเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาและผู้ที่ทำการติดต่อประสานงานณช่วงเวลาดังกล่าวและดาวพฤหัสครับก็ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีอีกด้วยนะครับเรื่องที่ท่านจะไปพบปะเจรจานะมักจะเป็นเรื่องดีนะครับสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านอย่างต่อเนื่องอย่างต่อยอดนะเพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเอง อีกส่วนหนึ่งครับเป็นเพราะว่าดาวพฤหัสครับได้ทำมุมโยกกับดาวอังคารซึ่งดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะและก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยดาวอังคารไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนสุภาครับหรือภพเรือนผู้ใหญ่ที่นับถือทางไกลการเดินทางนะในชั่วโมงนี้ผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือครับรวมไปถึงผู้ที่อยู่ห่างไกลเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในชีวิตรักของท่านเป็นอย่างมากนะครับในบางมุมก็มีเรื่องที่หนักใจนะเจรจาพูดคุยกันแล้วเนี่ยมันก็ตามมาด้วยเรื่องราวดีๆนะอีกนานานับประการกันเลยทีเดียวนะครับสมกับคำว่าดาวอังคารเป็นดาว ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอย่างแท้จริงเลยนะครับ หลังวันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยสุภะในที่นี้ก็จะหมายถึงเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของการเดินทางเรื่องของทางไกลและความร่มเย็นเป็นสุขนะครับก็ได้โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวและยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและปัตตนิอีกด้วยนะครับซึ่งเมื่อดาวศุกร์กับดาวพฤหัสครับเขามาอยู่คู่กันเนี่ยคู่นี้เขาเป็นคู่สุภโชคมงคลนะครับจะส่งเสริมทำให้เกิดความรักความอบอุ่นที่เกิดขึ้นอยู่ในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยและก็สมาชิกในครัวเรือนของท่านและคู่รักคู่ครองของท่านนะครับมันจะมีความอบอุ่นได้เป็นอย่างดีนะและก็จะพร้อมสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับหากเป็นเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจนะก็จะคอยผลักดันส่งเสริมนะทั้งหน้าบ้านและก็หลังบ้านช่วยกันแสวงหาทรัพย์สินเงินทองเข้าสู่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้เป็นอย่างดีเป็นอย่างมากนะครับและก็จะสามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้อย่างต่อเนื่องอย่างต่อยอดเพราะดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเอง และในขณะเดียวกันครับดาวพฤหัสและดาวศุกร์เนี่ยก็ทำมุมโยกกับดาวอังคารด้วยนะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและมรณะที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนะครับในจุดนี้ครับตัวท่านจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะโดยเฉพาะเรื่องของเสน่ห์ทางเพศนั้นครับจะเป็นที่มาที่ทำให้สังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวรวมถึงสังคมที่อยู่บนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างก็ให้ความสนใจในตัวท่านนะครับหรือกิจกรรมหรือกิจการที่ท่านทำร่วมกับ ครอบครัวและคนรักของท่านนะและพวกเขาเหล่านั้นครับก็พร้อมที่จะสนับสนุนทำการซื้อขายช่วยโปรโมทช่วยประชาสัมพันธ์ธุรกิจและกิจกรรมที่ท่านทำอยู่ให้ไปคว้าโชคคว้าทรัพย์ได้อย่างมากมายมหาศาลมีผลลัพธ์ตอบแทนเข้ามาอย่างมหาศาลเพราะดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนั่นเอง ดังนั้นครับในเดือนนี้ท่านจึงให้ความสำคัญกับคู่รักคู่ครองนะกับที่อยู่อาศัยและสมาชิกในครัวเรือนของท่านให้ดีนะครับบางทีมันอาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจกันอยู่บ้างครับแต่ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นคนที่สามารถใช้ความเงียบนะสงบความเคลื่อนไหวได้เป็นอย่างดีและสามารถที่จะพัฒนาปรองดองความสัมพันธ์ต่างๆไปได้อย่างดีเช่นกันนะครับเมื่อมีความสัมพันธ์ที่ดีนะดูแลซึ่งกันและกันได้อย่างดีแล้วความร่ำรวยความอบอุ่นการมีกินมีใช้มันก็จะทยอยบรรจงเข้าสู่ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านได้อย่างมากมายมหาศาลกันเลยทีเดียว ไปเจาะลึกรายละเอียดเรื่องการงานกันนะครับผมในเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับดาวพุธดาวเจ้าเรือนหน้าที่การงานได้ตำแหน่งเป็นประนะทำให้เรื่องของหน้าที่การงานนั้นครับมันเกิดมีความสะดุดนะซึ่งมันมีต้นตอสาเหตุนะครับที่ท่านเนี่ยต้องใช้เวลาหมดไปกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยและต้องดูแลสมาชิกในครัวเรือนของท่านนะครับจึงไม่มีเวลาไปทำงานอย่างเพียงพอนั่นเองนะตารางเวลาที่วางแผนไว้อาจจะถูกเลื่อนหรือคลาดเคลื่อนไปอยู่บ้างนะครับ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 ครับดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานก็ได้โคจรไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะครับซึ่งได้ตำแหน่งเป็นถึงจุลจักรนะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับและก็ดาวพุธเนี่ยก็ยังไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ด้วยดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะครับและก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีและดาวทั้ง3ดวงนะครับก็ลอยอยู่ที่ภพเรือนปุตตะนะดาวทั้ง3ดวงนี้ครับก็จะออกฤทธิ์ส่งผลทำให้ตัวท่านครับจะต้องวางแผนร่วมกับบุตรหรือบริวารนะลูกน้องในสายการงานของท่านนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันเคลียร์ปัญหางานที่สะสมไว้จากเดือนก่อนๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับและในขณะเดียวกันครับก็มีเนื้องานชิ้นใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยวนเวียนเข้ามาเพิ่มเติมในหน้าที่การงานณช่วงเวลานี้ด้วยนะครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านครับจะต้องวางแผนเรียกลูกน้องทุกคนมาร่วมประชุมเพื่อมาจัดสรรเวลาแบ่งจ่ายภารกิจหน้าที่ต่างๆให้ได้อย่างลงตัวนะครับและทุกดวงดาวก็ได้ตำแหน่งที่ดีการวางแผนในครั้งนี้ครับจะสามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคสามารถทำงานได้ตรงตามเวลาแบบมีประสิทธิภาพและสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านและลูกน้องของท่านไปเป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ และในขณะเดียวกันครับตัวท่านก็จะต้องวิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารธุรกิจธุรกรรมนะงานหลังบ้านนะของเนื้องานที่ท่านทำอยู่นะครับเพื่อเป็นการรับสิทธิผลประโยชน์ต่างๆและสวัสดิการต่างๆนะที่มาจากองค์กรที่ท่านทำงานอยู่นั่นเองนะครับอาจจะเหนื่อยกับการวิ่งเต้นกับสิ่งเหล่านี้นะพร้อมกับทำงานที่หนักๆเหนื่อยๆไปพร้อมๆกันนะครับยังไงนะก็อย่าลืมแบ่งเวลาให้ดีหาเวลาพักผ่อนและออกกำลังกายรวมไปถึงหาสารอาหารที่ดีมีประโยชน์จำพวกวิตามินเสริมต่างๆไว้ด้วยนะครับ ในระหว่างนี้ครับดาวทั้ง3ดวงเนี่ยก็ทำมุมตรีโกณกับดาวอังคารด้วยสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะเป็นปัญหาเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับย้ำว่าเพียงเล็กๆน้อยๆก็คือการเปลี่ยนแปลงการกลับใจไปมานะการกลับคำพูดของผู้ใหญ่ที่อยู่ในสายการงานของท่านนะครับหรือมีเรื่องราวของการเดินทางเข้ามาแทรกแซงนะระหว่างทำงานอาจจะทำให้หมดเวลาการทำงานไปช่วงระยะเวลาหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับแต่ลักษณะการทำมุมตรีโกณนั้นครับถือว่าเป็นปัญหาเพียงเล็กๆน้อยๆนะตัวท่านและบริวารสามารถก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคในจุดนี้ได้อย่างสบายๆนะครับเพียงแต่สาระสำคัญนะครับที่อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือต้องพยายามแบ่งเบาภาระนะแจกจ่ายงานให้กับผู้อื่นทำไว้ใจผู้อื่นบ้างอย่าแบกทุกอย่างไว้เพียงคนเดียวลำพังนะครับ หากท่านสามารถแบ่งเบาทุกอย่างออกไปได้นะสามารถไว้ใจคนอื่นได้มันจะมีความเจริญรุ่งเรืองที่มากกว่าที่ท่านคาดหวังไว้นะครับงานก็จะสำเร็จเร็วขึ้นทุกอย่างก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปตามลำดับนั่นเอง หลังวันที่ 22 กุมภาพันธ์ครับผมดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่านก็โคจรไปอยู่ที่ภพเรือนอาริไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่ได้ตำแหน่งเป็นประนะครับก็จะเป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้วล่ะที่ตัวท่านครับจะต้องลุกขึ้นมาบริหารจัดการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคนะปัญหาความเสียหายที่เกิดขึ้นในเรื่องของเนื้องานนะในการทำงานไปพร้อมๆกับการสร้างระบบใหม่ในการป้องกันนะครับไม่ให้มีปัญหามันเกิดขึ้นซ้ำรอยในเรื่องของหน้าที่การงานก็เป็นได้นะครับและในชั่วโมงนี้ครับตัวท่านก็ต้องระมัดระวังปัญหาทางด้านสุขภาพที่เกิดจากการทำงานหนักด้วยนะครับเพราะจะทำให้ท่านอ่อนล้าอ่อนแรงทำงานไม่ไหวและเกิดความล่าช้าในครั้งต่อๆไปก็เป็นได้นะหากไม่อยากให้เกิดเสียแผนเสียเวลาในการทำงานแบบซ้ำไปซ้ำมาตัวท่านก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพของท่านไปในวาระเดียวกันด้วยนะครับ มาดูเรื่องของงานค้าขายนะครับและผู้ที่ทำธุรกิจนะในชั่วโมงนี้ครับที่ภพเรือนปัตตนิเนี่ยดาวพฤหัสก็ได้สถิตอยู่นะแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีไปทำมุมโยกกับดาวอังคารครับที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจและงานด้านค้าขายครับชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นชั่วโมงโกยทรัพย์นะมีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดีนะครับ หากธุรกิจของท่านนะได้วนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการติดต่อประสานงานนะสินค้าและบริการกับผู้ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะครับธุรกิจขนส่งนะหรือจะเป็นธุรกิจที่พูดถึงความสุขความบันเทิงต่างๆงานค้าขายบนโลกออนไลน์หรือผู้ที่ทำงานอยู่บนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับในกลุ่มเหล่านี้ครับธุรกิจของท่านเนี่ยจะมีความก้าวหน้ามีความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะปัจจัยหลักๆที่ทำให้มาอยู่ในจุดๆนี้ได้เนี่ยเห็นที่จะเป็นเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมครับโดยเฉพาะเรื่องของเสน่ห์ทางเพศนะหากตัวท่านได้มีโอกาสขยันนำเสนอโปรยเสน่ห์ตัวนี้ก็จะเป็นที่มาของการซื้อขายสินค้าและบริการได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเงินไหลมาเทมาหยิบจับสิ่งใดล้วนแต่เป็นเงินเป็นทองโดยทั้งสิ้นนะครับ หลังวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะก็มาสมทบกับดาวพฤหัสและทำมุมโยกกับดาวอังคารนะครับเสน่ห์ที่มีครับยิ่งเป็นตัวดึงดูดนะและก็กระชากทรัพย์จากทั่วทุกสารทิศนะครับโดยเฉพาะเม็ดเงินผลกำไรที่มาจากต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลนะจะส่งผลทางด้านรายรับเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างมหาศาลดังนั้นครับในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นในการทำธุรกิจของท่านเป็นอย่างมากนะครับท่านควรต้องเอาใจใส่ในเรื่องนี้เป็นพิเศษนะเสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะต้องปังคำพูดต้องให้ไพเราะอ่อนหวานการวางตัวให้ประณีตให้เหมาะสมกับธุรกิจที่ท่านทำอยู่การช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจแท้จริงยิ่งจะเป็นเสน่ห์แรงดึงดูดให้กับตัวท่านได้อย่างมากมายมหาศาลหรือในชั่วโมงนี้ครับตัวท่านเนี่ยอาจจะทำตัวอ่อยหรือโปรยเสน่ห์บ้างเซ็กซี่บ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะจุดนี้นี่แหละที่เป็นจุดที่จะสร้างคะแนนมหานิยมนะเป็นเครื่องมือชั้นเลิศที่สามารถดึงดูดกระชากทรัพย์จากทั่วทุกสารทิศได้เป็นอย่างดีนั่นเอง สำหรับผู้ที่ว่างงานนะครับหรือผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ในเดือนนี้ครับในเรื่องของการหางานใหม่ๆการสมัครงานใดๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะมีโอกาสที่จะสมหวังนะและได้งานที่ดีมีประสิทธิภาพและได้งานที่แบบสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับวิถีชีวิตของท่านได้อย่างมหาศาลนะครับในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนครับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวเสาร์ก็ได้โคจรรวมตัวกันอยู่ที่ภพเรือนปุตตะนะคำว่าปุตตะในหัวข้อนี้ก็จะหมายถึงงานใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตนะครับ ดาวทั้ง3ดวงครับเมื่อรวมตัวกันเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องของการบริหารจัดการการเซ็นสัญญาการพบปะร่วมพูดคุยนะและทุกดวงดาวต่างก็ได้ตำแหน่งที่ดีๆแบบนี้นะครับท่านก็จะได้ผลกำไรนะค่าตอบแทนที่สูงนะครับมันจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับ ไปเจาะลึกรายละเอียดเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับโอ้ในเดือนนี้เรื่องการเงินถือว่าแซ่บเวอร์เลยนะโอเคดาวศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินครับต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมดาวศุกร์ครับไปอยู่ที่ภพเรือนอริหรือภพเรือนปัญหาและอุปสรรคนะครับแต่ได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจาวิราชนะในจุดนี้ครับจะเป็นลักษณะรายจ่ายที่ค่อนข้างสูงกว่าปกตินะครับเป็นการควักเงินส่วนตัวหรือจะเป็นการวิ่งเต้นหาเงินเสริมจากมุมต่างๆเพื่อที่จะมาใช้จ่ายเพื่อที่จะมาจัดการกับปัญหาและอุปสรรคในชั่วโมงนี้ทำให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับชาวลัคนาราศีกันย์บางท่านครับถึงขั้นต้องเป็นหนี้เป็นสินกันอยู่บ้างนะแต่การที่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจาวิราชครับเรื่องนี้มันจะพูดถึงความพยายามใดๆเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะก่อเกิดความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ หลังวันที่ 13 ครับดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและได้ตำแหน่งเป็นประนะจะไปโคจรอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ครับคู่นี้เขาเป็นคู่นักบริหารนะมันถึงวาระและเวลาครับที่ตัวท่านเนี่ยจะต้องวิ่งเต้นหาเงินนะหาหยิบยืมจากการกู้ยืมจากการทำเครดิตต่างๆเข้ามาผ่อนภาระปัญหาหนี้สินแบบจับแพะจนแกะนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะลงตัวไปได้เป็นอย่างดีนะการบริหารการเงินในจุดๆนี้มันจะสำฤทธิ์ผลนะครับไอ้สิ่งของบางอย่างหรืออะไรบางอย่างที่มันใช้ไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องขายหรือต้องลดภาระค่าใช้จ่ายนะบางอย่างที่มองเห็นว่าแสวงหาทรัพย์ได้ก็ลุยไปโกยทรัพย์ให้ได้อย่างเต็มที่นะครับดังนั้นครับหนี้สินตรงนี้ถือว่าเป็นหนี้ที่ดีนะที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านในอนาคตอันใกล้นี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวไปถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ครับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินก็ได้โคจรไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีที่ภพเรือนปัตตนินะครับและก็ยังทำมุมโยกกับดาวอังคารที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคด้วย ในจุดนี้ครับก็จะทำให้ท่านได้รับการเงินนะจากการสนับสนุนส่งเสริมหรือจากการที่แนะนำนะแนวทางหาเงินพิเศษจากคู่รักคู่ครองจากคนที่ท่านทำการติดต่อประสานงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับการแสวงหาทรัพย์สินในช่วงนี้ครับมันจะเกิดจากเสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวของท่านนะในบางทีครับที่ผ่านมาเนี่ยตัวท่านอาจจะเคยไปช่วยเหลือคนอื่นมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองซึ่งในคราวนี้ครับหลายๆคนเนี่ยก็ที่ท่านเคยหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือเขาจะหันกลับมาช่วยเหลือท่านนะมาผลักดันตัวท่านเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองได้เป็นอย่างดีนะครับดังนั้นครับหากมีปัญหาเรื่องของการเงินก็อย่าเก็บเงียบเอาไว้เพียงคนเดียวนะให้ปรึกษาคนรอบข้างนะครับตัวท่านจะมีคนช่วยคิดช่วยหาช่วยส่งเสริมไม่ต้องลำบากใจอยู่เพียงผู้เดียวนะจ๊ะ อีกมุมหนึ่งครับเป็นประเด็นที่ร้อนแรงเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมนะครับยาวไปถึงตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นะดาวพระเกตุก็ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะครับในจุดนี้ครับอาจจะทำให้ท่านรู้สึกจิตใจแกว่งๆนะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่ประมาณนึงนะครับแต่ดาวพระเกตุครับก็ได้ทำมุมเล็งกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริและก็ทำมุมเล็งกับดาวมฤตยูอีกด้วยซึ่งในจุดที่เสียหายมันมีครับนะในตัวท่านจะมีภาระค่าใช้จ่ายที่เกินตัวนะถึงขั้นต้องเป็นหนี้เป็นสินอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนะเลยทำให้สภาวะจิตใจค่อนข้างมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในจุดนี้สูงมากนะครับ แต่ในจุดที่ดีนะจุดที่ดีมันมี <laughs> ดีเวอร์ด้วยคนที่เคยหยิบยืมเงินไปนะก็จะวนเวียนกลับเข้ามาคืนเงินให้กับตัวท่านณเวลานี้ก็เป็นได้นะครับอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยนะแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับผมอีกมุมหนึ่งเป็นไปได้ว่าตัวท่านครับมีโอกาสได้พบเจอนะกับการเงินจากสวัสดิการต่างๆที่ท่านนึกไม่ถึงนะครับเข้ามาสนับสนุนตัวท่านณช่วงเวลานี้ก็เป็นได้ เรามาดูเรื่องของโชคลาภกันนะครับผมหากมองเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะบอกตรงๆมันไม่มีความโดดเด่นเอาซะเลยนะครับมันไม่มีความชัดเจนด้วยนะดังนั้นท่านเลิกหวังโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตในเดือนกุมภานี้ไปได้เลยนะครับแต่หากเป็นโชคลาภก้อนเล็กก้อนน้อยโชคลาภที่จะเข้ามาแบบฟุกๆโชคลาภที่มาจากสิ่งที่ท่านไม่คาดฝันมาก่อนนะอย่างเช่นคนเอาของเอาทรัพย์สินมาคืนนะคนช่วยเหลือตัวท่านยามเจ็บไข้ได้ป่วยหรือคนช่วยเหลือในขณะที่ตัวท่านกำลังอ่อนล้าอ่อนกำลังนะครับมีปัญหานานาสารพัดการเงินรวมไปถึงโชคลาภจากสวัสดิการต่างๆก็ถือว่าในจุดนี้ครับก็จะเป็นโชคลาภแบบหนึ่งนะที่สนับสนุนตัวท่านให้รอดพ้นจากปัญหาและอุปสรรคได้ด้วยเช่นกัน และผลของดาวราหูและดาวมฤตยูครับที่ทำมุมเล็งกับดาวพระเกตุนั้นเป็นไปได้ว่าตัวท่านมีโอกาสจะได้รับของที่เป็นวัตถุมงคลวัตถุโบราณนะมรดกตกทอดนะส่งตรงเข้าถึงตัวท่านนะครับให้เป็นทรัพย์สินและก็ท่านก็จะเอาไปบริหารจัดการณชั่วโมงนี้อย่างไรก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ในเดือนนี้ครับชาวลัคนาราศีกันในเรื่องของโชคลาภและการเงินนั้นนะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจิตตกเป็นอย่างมากนะครับดังนั้นครับการทำบุญเสริมดวงเนี่ยจะเป็นลักษณะการหาของมงคลนะที่มีอายุโบราณเก่าเก็บมากกว่า100ปีเนี่ยจำพวกพระเครื่องจากเกจิอาจารย์ดังๆนะในยุคก่อนมาสวมใส่มาประดับไว้ที่ร่างกายนะครับพร้อมกับถือองค์ประกอบ3อย่างได้แก่มีศีลมีทานและมีสมาธิปัญญานะตัวนี้ครับไม่ว่าจะเกิดจากการนั่งสมาธิหรือฟังเทศน์ฟังธรรมก็ตามนะครับและเมื่อท่านมีทั้ง3องค์ประกอบนี้ครับพร้อมกับมีวัตถุมงคลวัตถุโบราณเก่าเก็บเนี่ยก็จะสามารถเสริมกำลังโชคลาภของท่านได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจนะเพราะว่า3สิ่งเหล่านี้ครับจะเป็นเครื่องมือ ที่สามารถยกระดับมาตรฐานจิตใจของท่านให้สูงขึ้น ดีขึ้น แจ่มใสขึ้น และเมื่อจิตใจดีแล้วก็จะเข้าสู่กฎแรงดึงดูดครับ จะดึงดูดโอกาสดีๆ คนดีๆ โชคลาภดีๆ เข้ามาสนับสนุนตัวท่านได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ จากที่เคยกล่าวไว้นะครับว่าดวงชะตาเนี่ยในเดือนนี้มันจะอับโชคนะ แต่จะกลับกลายเป็นว่าตัวท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตก็เป็นได้เช่นกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวท่านเนี่ยจะสะสมบุญบารมี สะสมทานทางธรรมไว้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของความรักนะครับผมสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะต่อให้ตัวท่านมีปัญหาสภาวะแวดล้อมที่หนักหน่วงเอาการนะครับแต่เรื่องของความรักน่ะถือว่าเป็นที่น่าอิจฉาเป็นอย่างมากนะครับในขณะที่ท่านเจ็บป่วยไม่สบายมีเรื่องทุกข์ร้อนนะทุกอกทุกใจมีปัญหานานาสารพัดแต่ท่านก็จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรักจากคู่ครองนะคอยอยู่เคียงข้างไม่หนีห่างไปไหนนะครับผมเพียงแต่ท่านครับจะต้องพูดคุยเอ่ยปากเล่าปัญหาที่มีอยู่ให้กับคู่รักคู่ครองฟังบ้างนะและเขาก็จะทำตัวเป็นผู้ที่อยู่หน้าบ้านและหลังบ้านในวาระเดียวกันเพื่อที่จะคอยสนับสนุนให้ตัวท่านหายเหน็ดหายเหนื่อยแล้วไปคว้าเอาโชคเอาชัยหาเงินเข้าสู่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจกันเลยทีเดียว ในจุดนี้ครับจะเป็นผลมาจากดาวเจ้าเรือนปัตตานีครับหรือเจ้าเรือนแห่งความรักครับมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวและยังเป็นดาวเจ้าเรือนครอบครัวและยังเป็นดาวเจ้าเรือนความรักด้วยสถิตและก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีนะและตลอดทั้งเดือนครับก็ทำมุมโยกกับดาวอังคารด้วยดาวอังคารก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคและหลังวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับดาวศุกร์ก็มาโคจรเสริมทับเข้าไปอีกนะเสริมเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ทั้งดาวพฤหัสและดาวอังคารเสน่ห์ทางเพศเสน่ห์ความรักความอบอุ่นในครัวเรือนจะทำให้ทุกอย่างนั้นครับมันมีโชคมันมีชัยแก้ไขปัญหาและอุปสรรคได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยทีเดียวดังนั้นครับอย่าลืมใส่ใจในเรื่องของคู่รักคู่ครองของท่านไว้ให้มากๆนะเพราะเขานี่แหละที่จะอยู่เคียงข้างท่านคอยช่วยจัดการกับปัญหานะได้อย่างมีประสิทธิภาพกันเลยทีเดียว สำหรับคนโสดครับในเดือนนี้ถึงแม้ว่าเสน่ห์เมตตามหานิยมเสน่ห์ทางเพศของท่านเนี่ยมันจะแรงเอามากๆนะแต่คนที่จะเข้ามาครับด้านเป็นพวกนักวิชาการนะพวกที่มีความรู้ความสามารถสูงๆนะครับ แต่อาจจะไม่มีเสน่ห์ทางเพศเอาซะเลยนะ ในจุดนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านนะครับหากท่านชอบสไตล์แบบนี้เนาะวิชาการแบบนี้ท่านสามารถสละโสดได้เลยจ้าอยู่กินกับเขาเนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์ที่ดีสร้างอนาคตได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าชีวิตน่ะมันจะมีแต่เรื่องกับงานกับเงินเท่านั้นนะแต่หากยังไม่ใช่สิ่งที่ท่านมองหาอยู่เอาไว้รอใหม่ป้ายหน้าเดือนนั้นนะ <laughs> เดือนถัดไปนะให้ดวงดาวความรักนะมาบรรจบกับดาวปุตตะและได้ตำแหน่งดีๆนะก็จะรีบมาบอกมาแนะนำมาบอกกล่าวให้ท่านไปรีบสละโสดในครั้งต่อๆไปนะจ๊ะ โอเคครับผมก็จบลงแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะกับการเช็คชะตาลัคนาราศีของท่านนะครับหากสิ่งใดฟังแล้วรู้สึกมีกำลังใจก็รีบลุยไปโกยทรัพย์จากอิทธิบาท4ความเพียร4ประการที่มีอยู่ในตัวท่านนะครับแต่หากสิ่งใดฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ฟังด้วยสติพิจารณาให้ดีแก้ไขปัญหาให้ได้เปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นโชคดีให้ได้นะครับผมและก่อนจากกันไปครับด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรมเกิดมามีดวงเป็นจัตุสไดนะโดยมีวาจาเป็นทรัพย์นะครับก็ขอรำลึกถึงบุญกุศลปิติสุขทางธรรมที่ได้สะสมมาขออวยพรให้กับท่านผู้ชมครับจงมีดวงตาเห็นธรรมมีปัญญาในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองมีพลังจากทัศนคติที่ดีเอาไว้ดึงดูดโชคลาภทรัพย์สินเงินทองและขอให้มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเอาไว้เรียกทรัพย์เอาไว้ดึงดูดคนดีๆมีศีลธรรมเพื่อนำพาไปสู่ชีวิตที่มีแต่ความสุขสบายและขอให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงด้วยเถิด วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ